ปิดตำนานจอฟ้ามรณะ Windows สิบเอ็ด เตรียมเปลี่ยนเป็นจอสีดำครับ สำหรับผู้ใช้งาน Windows อย่างยาวนาน จอสีฟ้ามรณะเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความขัดข้องที่เราคุ้นเคยกันมา สี่สิบ ปี แต่ล่าสุดนี้นะครับทาง Microsoft เนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าในการอัปเดตของ Windows สิบเอ็ด เนี่ยที่กำลังจะมาถึงตอนนี้นะครับ จอสีฟ้ามรณะจะถูกยกเลิกออกจากเครื่องแล้วทั้งหมดเลยนะครับ จะกลายเป็นจอสีดำ โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแค่พื้นหลังจอสีฟ้าเป็นสีดำเท่านั้น แต่ทาง Microsoft เนี่ยจะนำองค์ประกอบที่เคยเป็นสัญลักษณ์นะครับ อย่างเช่นหน้าเศร้า และ คิว อาร์ Code ออกไปทั้งหมดเลย เหลือเพียงจอสีดำเรียบๆที่แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนครับ โดยข้อมูลที่จะแสดงนะครับก็คือ Stop Code รหัสข้อผิดพลาด หรือชื่อ driver นะครับที่มีปัญหา ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถระบุปัญหาเบื้องต้นได้ทันที โดยไม่ต้องไปยุ่งยากกับการดึงไฟล์อะไรต่างๆนะครับ โดยหน้าจอ Microsoft เนี่ยระบุว่าโฉมใหม่จะเริ่มปล่อยให้ผู้ใช้ Windows เนี่ยในช่วงฤดูร้อนของสหรัฐอเมริกาประมาณเดือนมิถุนายนถึงกันยายนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ